ณท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บ้านน้อยหลังคามุงจาก ขึ้นชื่อว่าโคกอีดา โกกากอาศัยที่นั่น เด็กน้อยกะลาหัวโปดโคตรเกรียนประจำหมู่บ้าน อยู่กันสองคนยายหลาน ชาวบ้านต่างเอื้อมละอา
เป็นไงบ้างวะไอ้โกก ไปเรียนวันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ก็สนุกดีนะยาย
เด็กสมัยนี้เนี่ยเขาก็คงเรียนไม่เหมือนรุ่นยายแล้วแหละ แล้วเองคิดว่าในอนาคตเขาจะเรียนหนังสือกันยังไงหรือ
พอดีเลยยาย วันนี้ระหว่างทางกลับบ้าน บนรถเขามีเปิดวิทยุ แนวเรื่องการจัดการศึกษาในศตวรรษที่21พอดีเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะยาย
เออไหนเองลองเล่าให้ยายฟังสิ
เขาบอกว่าในศตวรรษที่21นี่นะยาย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน จึงจำเป็นต้องทำให้คนเราพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้
แล้วเราจะต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างวะ
อย่างแรกเลยนะยาย เราต้องมีความรู้พื้นฐานในยุคดิจิทัล รู้จักการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจ นโยบายของรัฐ และที่สำคัญนะยาย เราต้องเข้าใจในเทคโนโลยีว่า เราควรจะนำไปใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ
เออมีแค่นี้เหรอวะ
อ๋อ ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เราต้องยอมรับในด้านความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นประเพณี วัฒนธรรม และก็ความเชื่อ
เออไอ้ที่เองพูดมาข้าก็พอจะเข้าใจ แต่ยายว่านะ นี่มันก็จะมืดค่ำแล้ว เราเข้าไปคุยต่อกันในบ้านดีกว่า
ยาย เดี๋ยวนี้โลกเราไปไกลแล้วนะ ยายรู้ไหม
เรือแล้วมันไปไกลยังไงวะ
เดี๋ยวนี้จะคิดอะไรทำอะไร เขาก็ใช้เทคโนโลยีกันหมดแล้วนะยาย
เทคโนโลยีอะไรของเองวะ เองจะพูดอะไรก็พูดมา อย่าสาธยายให้มันมากความสิ
ก็โลกเราเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทไงล่ะยาย
ยังไงวะ
ความสามารถทางเทคโนโลยีสำคัญมากเลยนะยาย สังคมเขาคาดหวังกับการศึกษาในยุคนี้ไว้มากเลย เราต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ คิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ พัฒนาตนเองไปสู่ศตวรรษที่ 21 ไงล่ะยาย
มีแค่นี้หรือ
ยังยาย การสื่อสารในยุคนี้ด้วยนะ ถึงเดี๋ยวนี้เขาจะสื่อสารผ่านเทคโนโลยี แต่ก็ใช่ว่าจะสื่อสารกันอย่างเดียว ถึงเราจะไม่ได้เจอหน้ากัน แต่เราก็ต้องเรียนรู้เข้าสังคมอยู่นะยาย ก็เรียนรู้จากการใช้เทคโนโลยีนี่แหละ
เออการศึกษาสมัยนี้นี่มันดีจริงๆ
นี่ยายรู้ไหมการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เนี่ยจะต้องมีสมรรถภาพด้านประสิทธิภาพในการผลิตที่ระดับสูงด้วยนะ
แล้วว่าแต่มันคืออะไรวะ
ก็ความสำเร็จของแรงงานต่างๆไงยายก็จะมีการจัดลำดับการใช้เครื่องมืออย่างมีประสิทธิภาพการผลิตงานที่มีคุณภาพสูงอะไรพวกนี้ยาย
เออแล้วไงต่อวะเผื่อกูจะได้ไปสมัครเรียนใหม่กับเขาบ้าง
โอ้ยายสภาพนี้ไม่น่าไปโรงเรียนน่าไปอยู่วัดมากกว่า
ไอ้ห่าเดี๋ยวก็ถีบให้ ไหนเราต่อสิคนกำลังเพลินเลย
แล้วกรอบความคิดการจัดการศึกษาของศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะยายที่ได้ออกแบบไว้ก็จะมีวิชาแกนแนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ 21 ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมด้านสารสนเทศ ทักษะชีวิตและการทำงานแล้วก็ระบบการสนับสนุนของศตวรรษที่ 21 อายาย
เออเงี้ยก็ดีสิวะ
เออ แล้ววิชาแกนแกนที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอยาย
ก็ที่ไอ้โกกมันบอกฉันมานะ ก็คือคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษการอ่านและการใช้ศิลปะภาษา ภาษาสำคัญของโลก ศิลปะอะไรพวกนี้
แล้วมีอีกไหมยาย
มันก็จะมีเศรษฐศาสตร์วิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ การปกครองและหน้าที่พลเมืองไงล่ะ ส่วนแนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ 21 เนี่ยก็จะมีจิตสำนึกต่อโลก ความรู้พื้นฐานด้านการเงิน เศรษฐกิจ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ด้านพลเมือง ด้านสุขภาพและด้านสิ่งแวดล้อม
แล้วไงต่อยาย
อันนี้ฉันรู้ แล้วก็จะมีอีกหลายทักษะเลยนะ ก็จะมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม และการแก้ไขปัญหา และยังมีการสื่อสาร และการทำงานร่วมกันอีกด้วย
ส่วนทักษะด้านสารสนเทศเนี่ย จะต้องมีความรู้พื้นฐานด้านสื่อ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร
แล้วก็ทักษะชีวิตและการทำงานมีความยืดหยุ่นและมีความสามารถในการปรับตัว มีทักษะทางสังคมและการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรมมีความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบอีกด้วย
เออ แล้วยังมีอีกนะ
อะไรอีกเหรอนะ
ยังมีระบบการสนับสนุนของศตวรรษที่ 21 อีกนะ ก็จะมีมาตรฐานและการประเมิน หลักสูตรและการสอน การพัฒนาทางวิชาชีพ และสภาพแวดล้อมของศตวรรษที่ 21 ไง
โอ้ยหมดสักที
ไอ้กกนี่เองรู้ไหมแนวคิดการจัดการศึกษาที่ครบวงจรเนี่ยมีไว้เพื่ออะไร
ฉันจะไปรู้ไหมอะยาย บอกฉันหน่อยสิ ฉันอยากรู้
ไว้คลี่คลายวิกฤตแห่งศตวรรษที่ 21 ยังไงล่ะ โดยกำหนดทักษะการเรียนรู้ 6 ทักษะเพื่อที่ช่วยให้ผู้เรียนอยู่ในสังคมอย่างสันติสุขยังไงล่ะ
สุดยอดไปเลยยาย ว่าแต่มันมีอะไรบ้างล่ะ
มันก็จะมีทักษะการเรียนรู้ ปฏิบัติจริง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการสร้างความรู้ ทักษะการเรียนรู้จากภายใน ทักษะการจัดการ แล้วก็ทักษะการจัดการความรู้ อะไรประมาณเนี้ย
โหยาย ยายนี่เก่งจริงๆเลยนะ ยายรู้ได้ไงเนี่ยเรื่องพวกนี้
กูไปแหละ เดี๋ยวโป๊ะว่ากูจดสคริปต์มา present งาน อ้าว ทำไมเองทำหน้างั้นวะ ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง
จำอะไรไม่ได้เลยยาย นั่งเหม่อลอยจิตหลุดกันทุกคนเลย ครูสอนเรื่องอะไรก็ไม่รู้ คุ้นๆว่าเกี่ยวกับกรอบแนวคิดการศึกษาไทยในอนาคตอะยาย ช่วยหน่อยได้ไหมยาย
ช่วยเรื่องอะไรวะ
ช่วยสอนการบ้านผมไงยาย
อ้าว ทำไมเองไม่ทำเองล่ะ
ก็มันทำไม่ได้อะยาย จำอะไรไม่ได้เลย จะเอาอะไรมาทำการบ้านล่ะ กำลังใจลอยใจลอยอยู่ หันมาอีกทีครูก็จบคาบแล้ว
อ้าว แล้วทำไมเองไม่บอกให้ครูสอนใหม่ล่ะ
ครูไปซะแล้วบอกไม่ทัน
ฉันว่าแกไม่ตั้งใจเรียนเองมากกว่า เชอะ สอนให้ก็ได้วะ
ขอบคุณนะยาย ถึงจะไม่เต็มใจสอนก็เถอะ มันเป็นยังไงนะยาย
แนวคิดการศึกษาไทยในอนาคตเนี่ย เป็นการพัฒนาคนในวัยก่อนเรียนจนกระทั่งวัยสูงอายุ ในเรื่องของสติปัญญา อารมณ์ และคุณธรรม ทุกวัยมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นพลเมืองดี ใช้เทคโนโลยีเนี่ย เพื่อพัฒนาความรู้ ปลูกฝังให้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม
แล้วยังมีอะไรอีกไหมยาย
ต่อไปถ้ามันเป็นขั้น advance ข้าคงสอนเองไม่ได้หรอก ต้องไปถามน้าจักรเจเองแล้วกัน
เอายายแล้วนาจักรเจจะรู้เรื่องเหรอ
จักรเจน่ะมาเรียนจบตั้งหลักสูตรเอกโทตรีจักรวาลเลยนะ คำถามแค่นี้มันคงตอบได้สบาย
โหยายนาจักรเจจบจากหลักสูตรเอกโทตรีจักรวาลเลยเหรอ ถ้างั้นผมโทรหานาจักรเจละกัน จะโทรติดหรือเปล่านะ ช่วงนี้ออกพรรษาด้วยสิ
โอ้โหเสียงนี้กูไม่ได้ยินมาตั้งนานแล้วโมเด็ม 56K เลยนะมึง
ฮัลโหลน้าจักรเจ
นั่นใครโทรมา
ผมเองโกกาก สอนการบ้านผมหน่อย
เรื่องอะไรเหรอ
กรอบแนวคิดเกี่ยวกับภาพการศึกษาไทยในอนาคต
ง่ายจะตาย ทำไมไม่ให้ยายสอนล่ะ
เรื่องมันยาวน่ะยายสอนไม่จบขึ้นมาสอนผมหน่อย
อ๋อ งี้นี่เอง ฉันสอนได้สบายมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปหาบัดเดี๋ยวนี้ ไหนว่ามา
ข้อแรกนะโรงเรียนในอนาคตจะเป็นแบบไหนเหรอนะ
อ๋อ อันนี้ง่ายแบบเบสิกมาก โรงเรียนแข่งขันกันด้วยคุณภาพ เพื่อรองรับความต้องการของสังคม ฉันเน้นการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมการแพทย์ให้ทันสมัย
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ง่ายมาก ตอบแบบนี้ไม่ต้องคิดเลย มีที่ยากกว่านี้ไหม
จริงเหรอนะงั้นข้อต่อไปนะ ครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาจะเป็นอย่างไร
อันนี้ยากขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ บุคลากรทางการศึกษามีทัศนคติที่ดี ผ่านการเรียนรู้และฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่เชี่ยวชาญ มีสถาบันที่ผลิตครูที่มีมาตรฐาน
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย
แน่นอนสิจ๊ะยาย ในโลกอนาคตน่ะ ทุกอย่างมันจะพัฒนาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม ต่อไปนะ เราจะพัฒนาตัวเราให้ทันยุคทันสมัยด้วยนะยาย
เออ เดี๋ยวข้าต้องพัฒนาตัวเองบ้างแล้ว
ดียายจะได้ทันโลก
ว้าวเข้าใจง่ายมากๆเลยนะ ถ้าในคาบครูสอนง่ายแบบนี้ผมคงไม่นั่งหลับหรอก
แน่นอน
แล้วในตัวของนักเรียนล่ะนะ
ข้อนี้ยากมาก ต้องใช้ความรู้ในหลักสูตรเอกโทตรีจัตวาที่เรียนมาแล้ว
ยากขนาดนี้ใครจะไปตอบได้วะ
เดี๋ยวฉันขอคิดก่อนนะยาย ฉันรวบรวมความคิดของฉันทั้งหมดแล้ว คำตอบก็คือ ผู้เรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี มีความแข็งแรงทางอารมณ์ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ สื่อสารได้หลายภาษา ใช้เทคโนโลยีหาความรู้ แก้ไขปัญหาเองได้
ว้าวการบ้านเสร็จแล้วขอบคุณนะจักรเจ้มากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายมาก ดึกแล้วก็ไปนอนได้แล้วนะ ยาย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยแค่นี้ฉันก็สอนมันได้นะแต่ฉันไม่อยากจะสอน เดี๋ยวมันจะไม่ตั้งใจเรียนให้ฉันทำการบ้านให้ตลอดสิ
แหมยายก็เก่งตลอดเลยนะ ต่อไปฉันจะไม่มาสอนแล้ว จะให้ยายสอนเอง
นี่ยาย พอจะเข้าใจแนวความคิดการจัดการศึกษาในเชิงสร้างสรรค์และผลิตภาพบ้างไหมยาย
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย มันก็คือการเน้นการศึกษา แนวคิดวิเคราะห์และวิจารณ์ไง เพื่อที่จะสามารถรับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้
ทำไมเดี๋ยวนี้ยายเก่งจังแฮะ
ก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปข้าต้องพัฒนาขึ้นสิวะ แล้วเอ็งมีอะไรจะถามอีกไหม
แล้วเราต้องรู้อะไรมั่งล่ะยาย
ไอเด็กนี่ไม่รู้เลยซะเลย ก็มีการเข้าใจวัฒนธรรมที่เข้ามา ต้องรับการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบได้ อีกยังต้องพัฒนาตนเอง รู้คุณค่าของสิ่งรอบตัว ทันการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสิ่งใหม่ๆ
ยังมีอีกไหมเนี่ยยาย เยอะแยะไปหมด
เอ็งต้องเข้าใจคนอื่น พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และมีความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าใจไหม
สรุปง่ายๆเลยนะยาย มันก็คือการมีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิต ใช้เทคโนโลยีได้ พัฒนาทางวิชาชีพ สิ่งแวดล้อม และอนุรักษ์วัฒนธรรม แค่นี้ใช่ไหมยาย
เออ ใช่ มีแค่นั้นแหละ ถูกแล้ว เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ สอนแกเนี่ย
อะไรของยายเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ชอบกันหรือเปล่าสำหรับวิดีทัศน์ที่พวกเราได้จัดทำขึ้น ในเรื่องการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 หากมีข้อผิดพลาด หรือว่าคำหยาบบ้าง เราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ